สวัสดีครับ ในวันนี้นะฮะเราจะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม Roblox Studio นะครับ เป็นโปรแกรมเอาไว้สร้างเกม Roblox นะครับ รวมถึงวิธีการที่เราจะเผยแพร่เกมของเราให้เป็นสาธารณะ และให้ทุกคนเล่นได้นะครับ เอาล่ะนะครับ อันดับแรกนะฮะเรามาที่หน้า Google เลยนะครับ จากนั้นนะฮะเราเข้าไปที่เว็บไซต์ Roblox นะครับ เราคลิกเข้าไปที่ลิงก์ Roblox ได้เลยนะครับ พอเข้ามาที่หน้า Roblox แล้วนะครับ ถ้าเรามีบัญชีแล้วเรากดล็อกอินได้เลยนะครับ หรือถ้าเรายังไม่มีนะครับ เราต้องมาลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ซึ่งง่ายและดีมากนะครับ เพราะว่าลงทะเบียนตรงนี้เนี่ยจะให้เรากรอกแค่วันเดือนปีเกิด username แล้วก็การตั้งค่า password นะครับ username กับ password เนี่ยคือเราต้องจำให้ได้นะครับ แนะนำว่าให้เพื่อนจดไว้เลยก็ได้นะครับ เพราะเราจะต้องใช้ในการเข้าระบบในการสร้างเกมแล้วก็เข้าระบบสำหรับเล่นเกมนะครับ จากนั้นเลือกเพศนะครับตรงนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กด sign up หรือคือสมัครได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลในการสมัครนะครับ ผมจะให้มันเซฟลงเครื่องไว้ด้วย โอเค เรียบร้อยนะฮะ แล้วมันก็จะพาเรามาที่หน้าแรกของ Roblox นะครับ นี่คือหน้าเกมที่บุคคลต่างๆ สร้างขึ้นมานะครับ ก็จะมาอยู่หน้านี้ เวลาเราสร้างก็จะมาอยู่หน้านี้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นมาหน้าแรกนะ เนี่ยเราลองกดเข้ามาดูนะครับ เห็นไหมครับ จะมีปุ่ม play เอาไว้กดเล่นนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ทีนี้อันดับแรกนะ เดี๋ยวผมจะพามาแต่งตัวนะครับ มาที่หน้าอวตารนะฮะ คลิกเข้ามาแล้วนะครับ นี่คืออวตารหรือตัวตนของเราในโลก Roblox นะครับ กด ทรี ดี เพื่อดูได้นะครับ แบบนี้นะฮะ เราสามารถปรับแต่งแขนขา หัว ทรงผม เสื้อผ้าได้ทุกส่วนนะครับ เรามาที่ Marketplace นะครับ เพื่อที่เราจะมาเอาพวกชิ้นส่วนอื่นที่เรายังไม่มีนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะต้องใช้ตังค์เห็นไหมครับ มันจะใช้ เจ็ดสิบ Robux อะไรเงี้ยนะครับ ผมจะเลือกเป็น character นะครับ character เนี่ยหมายถึงว่าจะมีให้เรากดเอาทีเดียวเราจะได้มาทั้งตัวเลยนะครับ ได้ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ เรามองหาคำว่าฟรีนะครับ ฟรีก็คือเราจะไม่เสียตังค์ไม่เสีย Robux เลยนะครับ นี่นะฮะอ่ะผมจะเอาเป็นไอ้ตัวชุดเกราะตัวนี้นะครับ เราคลิกเข้ามานะครับ เพื่อจะดูตัวอย่างก่อนได้นะฮะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถหมุนดูตัวอย่างได้เลยนะครับ ถ้าเราปรับเป็น ทรี ดี นะครับ เรากด buy นะครับเนี่ย มันคือฟรีนะ เรา get now ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ เสร็จเรามาที่ customize นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมจะมีชิ้นส่วนที่เราซื้อมาเมื่อกี้เยอะมาก เราจะกดใส่ทีละชิ้นหรือผสมแขนขาจากชิ้นต่างๆได้นะครับ แต่ผมจะกดที่คำว่า character นะครับ แล้วมาที่ posture นะครับ ก็คือที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ เรากดติ๊กนะครับ นี่ที่ตัวชุดเกราะได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะโหลดมาทั้งตัวเลยนะครับ ปรับไซส์ body ได้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างเกม เรามาที่หน้า create นะฮะ คลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ เราคลิก start creating นะฮะ เมื่อคลิกแล้วนะครับ มันจะมีโปรแกรม Roblox Studio ขึ้นมาให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ เราดาวน์โหลดลงเครื่องเลยนะครับ นี่จะเป็นตัวติดตั้งนะฮะ พอโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดคลิกเข้าไปที่ตัวโปรแกรมที่โหลดเสร็จได้เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งลงในเครื่องของเรานะฮะ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยโปรแกรมก็จะเปิดตัวเองขึ้นมานะครับ ในหน้านี้นะครับ ถ้าเป็นการเข้าใช้ครั้งแรกนะฮะ มันก็จะถามหา username กับ password ซึ่งก็ใช้ username กับ password ที่เราใช้สมัคร Roblox เมื่อกี้นี่แหละนะครับ เพื่อที่บัญชีมันจะได้ลิงก์กันนะครับ กรอกลงไปแล้วเราก็กด login เข้าระบบได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ อ่า จะมี template ในหน้า Home นะเห็นไหมโชว์ให้เราดูนะครับ ว่าเออมี template แนะนำอะไรแบบนี้นะครับ หน้า Recent ก็คือจะเป็นโปรเจกต์ที่เราเพิ่งเปิดไปล่าสุด ตอนนี้ยังไม่มี หน้า Experience ก็คือเป็นตัวเกมของเราที่เราสร้างทั้งหมดจะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ เกมใน Roblox นี้มันจะเรียกว่า Experience นะฮะ หน้า template ก็คือเป็นต้นแบบของเกมแต่ละแนวที่เขาสร้างไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับเนี่ย เราอยากได้แนวแข่งรถแนวอะไรเราก็เลือกได้ แต่ในที่นี้ผมจะพาเพื่อนไปดูแนว Modern City นะครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่า เราจะเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ตอนนี้มันจะยังไม่เซฟให้นะครับ นอกจากเราจะกดเซฟเองนะครับ เจ้าตัว map Modern City นะครับ ก็คือจะมีชุด kit หรือว่าเป็นโมเดลเมืองเนี่ยมาให้แล้วนะครับ เราสามารถขยับถนน หรือว่ากด Ctrl C Ctrl V อ่าวางแล้วขยับให้มันมาต่อกันย่อขยายหมุนอะไรเงี้ย เพื่อเราจะขยายเมืองเดิมออกได้นะครับ แต่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทดสอบเกม แล้วก็วิธีการกดเผยแพร่สาธารณะนะครับ ในการทดสอบเกมนะครับ เรากดที่คำว่า play นะครับนี่ปุ่ม play ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า มันก็จะโหลดอวตารของเรานั่นแหละนะครับ เข้ามาทดสอบเล่นตรงนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่เกมจริงนะครับ เป็นการทดสอบในโปรแกรมนะครับ อ่า เราก็สามารถทดสอบระบบต่างๆ ที่มีอยู่ในเมืองได้เลยนะครับ อ่า นี่เป็นระบบขับรถนะครับ อันนี้ที่เขาให้มานะครับ รถตัวนี้เนี่ยมีแบบฟรีๆให้ก็มีนะครับ โอ้โห แบบว่าพวก object ต่างๆ ใน map เนี่ย ก็คือหลายๆ คนเขาช่วยกันสร้างแล้วก็เผยแพร่เป็นสาธารณะ ซึ่งเราสามารถเอามาใช้ในเกมเรา map เราได้เลยนะครับ อ่ารวมถึงนะเราสามารถมาที่หน้า Test นะฮะ ผมกด stop ก่อนนะครับ มาที่คำว่า device เพื่อที่เราจะกด play ในหน้าโทรศัพท์นะครับ เป็นการทดสอบนะครับในหน้าของ device ที่เป็นมือถือนะครับ เพราะว่า Roblox เนี่ยเราสร้างแค่ครั้งเดียวในคอมใช่ไหมครับ เราสามารถรันได้บนทุกอุปกรณ์เลยครับ ว่าจะเป็นโทรศัพท์ Xbox วี อาร์ นะครับ ก็คือสามารถรันได้หมดเลยนะครับ พวกปุ่มอะไรเงี้ยมันก็จะมีการปรับให้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะกด stop ทั้งหมดก่อนนะครับ กลับมาที่หน้า Home นะครับ แล้วมาที่คำว่า Game Setting นะฮะ มันจะขึ้นมาถามให้เราเซฟ เรากดเซฟก่อนเลยนะครับ มันจะให้เราตั้งชื่อเกมของเรานะฮะ ผมจะตั้งชื่อว่าเกมเมืองแสนสุขนะครับคำอธิบายใส่ลงไปนะฮะ แล้วก็ติ๊กว่าเราจะให้มันรันบน device อะไรได้บ้างนะครับ คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต วี อาร์ โทรศัพท์ หรือว่าเกมคอนโซลนะครับ เสร็จแล้วเรากดเซฟนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเซฟเราสำเร็จแล้วนะครับ เรากด close ออกมาแล้วเรารอสักพักหนึ่งนะครับ เราจะสังเกตว่าโปรเจกต์เรามันเด้งออก แต่มันจะเปิดโปรเจกต์ที่เป็นชื่อเซฟของเราขึ้นมานะครับ ผมลองย่อจอนะครับ จะเห็นว่ามุมซ้ายไหมครับ มันเป็นชื่อโปรเจกต์ที่เราเซฟไปเมื่อกี้ นั่นหมายความว่าตอนนี้เกมเราถูกเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ กดที่คำว่า Game Setting ใหม่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ จะมีข้อมูลขึ้นมาให้เรากรอกเยอะขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปกเกมนะครับ ภาพประกอบเกมเรานะครับ ทีนี้ที่สำคัญให้เรามาที่ permission นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ที่เราจะติ๊กว่าเราจะเผยแพร่เกมเราไหมนะครับ เราติ๊กที่ public ก็คือเผยแพร่ให้ทุกคนเล่นได้แล้วเราก็กด save นะครับ เรามากด public on Roblox อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดจนมันเป็นสีเทากดไม่ได้ นั่นแสดงว่าเกมมันเซฟให้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมกดออกไปนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะทดสอบเกมเราหรือจะแชร์ให้เพื่อนเล่นนะครับ เราต้องมาเล่นบนหน้า Roblox ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราต้องมาที่ Create นะครับ แล้วเรามาที่ Creation นะครับ ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เราสร้างทั้งหมดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยกำลังร้อนๆเลยนะฮะ โอเค เรากดที่จุดไข่ปลานะครับ ทุกครั้งก่อนเราเผยแพร่ ผมแนะนำให้เพื่อนมากดที่คำว่า restart server for update นะครับ ก็คือมันจะทำการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดหรือเป็นเซฟล่าสุดนั่นเองนะฮะ กดที่จุดไข่ปลาครั้งหนึ่งมากดที่ view on Roblox นะครับ ก็จะเด้งมาที่หน้าเล่นเกมแบบนี้ครับ เรากดปุ่ม play เพื่อเล่นได้นะครับ หรือเราจะมาคัดลอกลิงก์ตรงเนี้ย ยู อาร์ แอล ตรงเนี้ยนะครับ แล้วเราก็ไปวางให้เพื่อนเล่นได้นะครับ ทีนี้ด้านล่างก็จะมีสถิติบอกนะครับ Active คือคนที่กำลังเล่นอยู่นะครับ Favorite ก็คือคนที่กดชอบไว้นะครับ แล้วก็ Visit ก็คือคนที่เคยเข้ามาเล่นเกมทั้งหมดกี่คนนะครับ โอเคนะครับ เรากด play ดูนะครับเกมของเรานะฮะ มันก็จะทำการโหลดตัว player นิดนึงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะเปิดเข้าเกมมาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราส่งลิงก์นี้ให้เพื่อน แล้วเพื่อนกดเข้าในตอนที่เราอยู่ในเกม เพื่อนเราก็จะมาโผล่ในเกมเหมือนกันกับเรานะครับ ทุกคนก็จะเกิดเป็นสังคมในเกมแล้วก็เข้ามาเล่นร่วมกันได้นะครับ จะสังเกตว่าภาพที่รันมันจะสวยกว่าตอนที่เรารันในโปรแกรมสร้างเกมเนาะ เพราะอันนี้คือเรารันในโปรแกรมเล่นเกมนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้ววิธีการสร้างเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะครับ ทีนี้มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือถ้าเราสังเกตหน้าจอนะครับ จะมีโปรแกรม RobloxStudio เพิ่มเข้ามา เวลาเราเข้าโปรแกรมคือเราเข้าจากหน้าจอได้เลยนะครับ ก็จะมีโปรเจกต์ที่เราสร้างไหนเห็นไหม Experience นี่ครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ รวมถึงเทมเพลตต่างๆนะครับ เพื่อนอยากสร้างเกมแนวไหนก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ย้ำว่าต้องใช้อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อตลอดเวลานะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ